มาดูพลังงานผู้จากไปให้ไพ่สื่อสารกับจิตของพวกเขาดูนะคะสำหรับผู้ที่สูญเสียคนที่รักไปแบบไม่มีวันกลับ ไม่ว่าจะเป็นแฟน จะเป็นใครก็ตามเนาะในเลเวลใดสามีภรรยาอะไรก็ตาม อันนี้คลิปสำหรับผู้ที่สูญเสีย พวกเขาไปอย่างไม่มีวันกลับนะคะ ดูว่าตอนนี้พวกเขายังอยู่กับคุณไหม แล้วมีข้อความอะไรสื่อสารกับคุณไหม พวกเขายังอยู่กับคุณไหม Spirit Man ไพ่ทั้งสองใบนี้นะคะ สื่อว่าผู้เสียชีวิตหรือผู้จากไปยังคงอยู่รอบๆคุณในทางพลังงาน แต่ไม่ใช่การวนเวียนแบบทุกข์ทรมาน เพราะมีไพ่เดอะสตาร์อยู่ในลักษณะการเฝ้ามองส่งความหวังดีและและก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณ โดยเฉพาะในยามที่คุณรู้สึกสิ้นหวังท้อแท้อ่อนแอ พวกเขาจะปรากฏตัวผ่านความฝัน ความรู้สึกอุ่นใจ และสัญญาณเล็กๆในชีวิตประจำวัน คุณจะได้รับพลังงานเหล่านั้น ข้อความจากผู้จากไปถึงคุณนะคะ ฉันยังอยู่ตรงนี้เสมอ แม้ดวงตาของเธออาจมองไม่เห็น ฉันเฝ้ามองเธอจากที่ไกล ส่งแสงแห่งความหวังให้กับเธอ ทุกครั้งที่เธอรู้สึกว่าอ่อนแรง จงจำไว้ว่าเธอไม่เคยเดินลำพัง ฉันอยู่ในสายลมที่อ่อนโยน ในความฝันอันอบอุ่น และในหัวใจของเธอตลอดไป นี่คือข้อความจากผู้ล่วงลับที่จากไปถึงคุณนะคะ